อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ โอ้พี่น้องผู้มีศรัทธาครับ หากจะย้อนกลับไปที่พระคัมภีร์เดิมของศาสนาคริสต์และศาสนายูดาห์หลังจากที่ภรรยาของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามทั้งสองคนในพระคัมภีร์เดิมยังได้ระบุว่าจากนั้นท่านนบีอิบรอฮีมก็ได้มีภรรยาอีกหนึ่งคนชื่อว่าเคทูรา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ในช่วงรอยต่อที่ชาวบันิอิสรออีลได้ไปใช้ชีวิตในแผ่นดินอียิปต์ประมาณ 300-400 ปี พวกเขาบันิอิสรออีลก็มีลูกมีหลานอย่างมากมายในช่วงเวลาที่ว่านี้ พระคัมภีร์เดิมมิได้กล่าวถึงศาสดาคนใดที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งตั้งขึ้นมา คือพวกเขานับถือและยึดถือคำสอนสืบทอดกันมาจากอับราฮัมหรือนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม นบีอิสฮากอะลัยฮิสสลาม นบียากูบอะลัยฮิสสลาม และนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม และในช่วงที่ว่างเว้นศาสดาจากเชื้อสายบันิอิสรออีลนี้ในคัมภีร์ quran ได้กล่าวถึงศาสนทูตคนหนึ่งในช่วงปลายของ 3-400 ปีในช่วงระยะนี้ และศาสนทูตอีกคนหนึ่งที่เราจะกล่าวถึงก็คือท่านนบีชุอัยบ์อะลัยฮิสสลาม เรามาทำความรู้จักกับกลุ่มชนของท่านนบีชุอัยบ์อะลัยฮิสสลาม ที่เรียกว่าชาวอัยกะฮฺแปลว่าพุ่มไม้ ซึ่งชาวอัยกะฮฺเป็นลูกหลานของมัดยัน ซึ่งมีรายงานว่าคำว่ามัดยันนี้เป็นที่มาจากคำว่าเมดานหรือไม่ก็มีเดียน และพวกเขาก็ได้สร้างเมืองขึ้นโดยตั้งชื่อว่ามัดยัน บริเวณที่ใกล้เมืองนี้มีต้นไม้ที่เป็นพุ่มใหญ่ ซึ่งพวกเขาเรียกว่าไอกะฮ์มีกิ่งก้านเบียดเสียดกัน ชาวอัยกะฮฺจึงได้เคารพบูชาต้นไม้แทนการเคารพบูชาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว พวกเขานับถือต้นไม้แทนที่จะนับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียว ดังเช่นที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้นับถือมา พวกชาวอัยกะฮฺนั้นเป็นพวกที่มีการโกงการชั่งการตวงอยู่เสมอเมื่อมีการซื้อขายกัน ท่านนบีชุอัยบ์อะลัยฮิสสลามเป็นลูกหลานของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ในเมืองมัดยันนั้นมีวัฒนธรรมความเป็นอยู่แบบอาหรับ พลเมืองส่วนใหญ่พูดภาษาอาหรับ และเมืองมัดยันนี้อยู่บริเวณระหว่างซีเรียและปาเลสไตน์ เรื่องราวนี้ดังที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ quran และยังกลุ่มชนของมัดยัน เราได้ส่งพี่น้องคนหนึ่งจากพวกเขาคือชูอัยบ์เขากล่าวว่า โอ้กลุ่มชนของฉัน พวกเจ้าจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เถิด ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ และพวกเจ้าอย่าได้กระทำการตวงและชั่งบกพร่องเลย แท้จริงฉันเห็นพวกเจ้ายังอยู่ในความดี และแท้จริงฉันกลัวแทนพวกเจ้าต่อการลงโทษในวันที่ถูกห้อมล้อมไว้วันสิ้นโลก และโอ้กลุ่มชนของฉัน พวกเจ้าจงให้ครบสมบูรณ์ในการตวงและการชั่งอย่างเที่ยงธรรม และอย่าให้บกพร่องแก่ผู้คนซึ่งสิ่งต่างๆของพวกเขา และอย่าก่อกวนในแผ่นดินโดยเป็นผู้บ่อนทำลาย สิ่งที่เหลืออยู่ของอัลลอฮ์นั้นเป็นของอนุมัติดีกว่าสิ่งที่ได้มากแต่เป็นของต้องห้าม ดียิ่งกว่าสำหรับเจ้าหากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธาและฉันไม่ใช่เป็นผู้ปกป้องพวกเจ้าได้ ท่านนบีชูอัยบ์ได้กล่าวกับพวกชาวอัยกะฮฺแต่ทว่าพวกเขาชาวอัยกะฮฺได้กล่าวว่าโอ้ชูอัยบ์การละหมาดของท่านสั่งสอนท่านว่าให้พวกเราละทิ้งสิ่งที่บรรพบุรุษของเราเคารพหรือว่าให้เรากระทำต่อทรัพย์สินของเราตามที่เราต้องการกันนั้นหรือแท้จริงท่านนั้นเป็นผู้มีขันติเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเขาชูอัยบ์กล่าวว่าโอ้กลุ่มชนของฉันพวกเจ้าไม่เห็นดอกหรือหากฉันมีหลักฐานอันชัดแจ้งจากพระผู้อภิบาลของฉันและพระองค์ได้ทรงประทานเครื่องยังชีพแก่ฉันซึ่งเป็นปัจจัยยังชีพที่ดีจากพระองค์และฉันไม่ได้ปรารถนาที่จะขัดแย้งกับพวกเจ้าในสิ่งที่ฉันได้ห้ามพวกเจ้าให้ละเว้นฉันใช้พวกเจ้าในสิ่งที่ฉันปฏิบัติด้วยฉันไม่ปรารถนาสิ่งใดนอกจากการปฏิรูปให้ดีขึ้นเท่าที่ฉันสามารถและความสำเร็จของฉันจะไม่เกิดเว้นแต่การช่วยเหลือของอัลลอฮ์แด่พระองค์ที่ฉันขอมอบหมายและยังพระองค์เท่านั้นที่ฉันจะกลับไปหาและโอ้กลุ่มชนของฉันอย่าให้การขัดแย้งของฉันทำให้พวกเจ้ากระทำผิดซึ่งมันจะประสบแก่พวกเจ้าเช่นที่ได้ประสบแก่กลุ่มชนของนัวหรือกลุ่มชนของฮูดหรือกลุ่มชนของซอและห์และกลุ่มชนของลูตนั้นไม่ได้อยู่ห่างจากพวกเจ้าเลยโอ้พี่น้องผู้มีศรัทธาครับองค์การที่ตักเตือนแก่พวกเขานั้นดังที่ปรากฏในคัมภีร์ quran และพระองค์ทรงตรัสว่าและพวกเจ้าจงขออภัยต่อพระผู้อภิบาลของเจ้าและจงกลับตัวต่อพระองค์แท้จริงพระผู้อภิบาลของฉันนั้นเป็นผู้ทรงเมตตาผู้ทรงรักใคร่เสมอพวกเขากล่าวว่าโอ้ชูอัยบ์เราไม่เข้าใจส่วนมากที่ท่านกล่าวและแท้จริงเราเห็นว่าท่านเป็นคนอ่อนแอในหมู่พวกเราถ้าไม่ใช่เพราะครอบครัวของท่านแล้วเราจะเอาหินขว้างท่านและท่านไม่ได้เป็นผู้มีเกียรติเหนือพวกเราเลยเขาชูอัยบ์กล่าวว่าโอ้กลุ่มชนของฉันเอ๋ยครอบครัวของฉันเป็นที่นับถือแก่พวกเจ้ามากยิ่งกว่าอัลลอฮ์กระนั้นหรือและพวกเจ้าได้เอาพระองค์ไว้เบื้องหลังพวกเจ้าแท้จริงพระผู้อภิบาลของฉันทรงรอบรู้ถึงสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ และถ้าหากมีกลุ่มชนหนึ่งในหมู่พวกเจ้าศรัทธาต่อสิ่งที่ฉันได้นำมาและอีกกลุ่มชนหนึ่งมิได้ศรัทธาดังนั้นจงอดทนเถิดจนกว่าอัลลอฮ์จะทรงชี้ขาดระหว่างเราโดยที่พระองค์นั้นคือผู้ที่ดีที่สุดในบรรดาผู้ชี้ขาดทั้งหลายและพระองค์ทรงตรัสอีกว่าบรรดาผู้โอหังจากกลุ่มชนของเขาได้กล่าวว่าแน่นอนเราจะขับไล่ท่านโอชูอัยบ์และบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อท่านออกไปจากตำบลของเราหรือไม่ท่านก็ต้องกลับมาอยู่ในลัทธิความเชื่อของเราเขาชูอัยบ์กล่าวว่าแม้พวกเราจะไม่ชอบกระนั้นหรือ บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจากกลุ่มชนของเขากล่าวว่าถ้าหากพวกเจ้าปฏิบัติตามชูอัยแล้วแน่นอนพวกเจ้าก็เป็นผู้ขาดทุนในทันทีและโอ้กลุ่มชนของฉันพวกเจ้าจงกระทำตามแนวทางของพวกเจ้าฉันก็จะกระทำตามแนวทางของฉันแล้วพวกเจ้าก็จะรู้ว่าผู้ใดที่การลงโทษจะประสบแก่เขาจะทำให้เขาอดสูและผู้ใดที่เป็นคนโกหกและพวกเจ้าจงเฝ้าดูเถิดแท้จริงฉันจะอยู่ร่วมกับพวกเจ้าคอยเฝ้าดูอยู่ด้วยและในคัมภีร์ quran พระองค์ทรงตรัสว่าและเมื่อบัญชาของเราได้มาถึงเราได้ช่วยให้ชูอัยและบรรดาผู้ศรัทธาร่วมกับเขาให้พ้นด้วยความเมตตาจากเราและเสียงกัมปนาทได้ทำลายผู้อธรรมและพวกเขาได้นอนพังภาพตายในบ้านของพวกเขาเองอัลลอฮฺอักบัรแล้วความไหวของแผ่นดินก็ฆ่าพวกเขาแล้วพวกเขาก็กลายเป็นผู้ที่คุกเข่าตายในบ้านของเขาเองบรรดาผู้ปฏิเสธชูอัยประหนึ่งว่าพวกเขาไม่เคยอยู่ในบ้านนั้นบรรดาผู้ปฏิเสธชูอัยนั้นพวกเขาเป็นผู้ที่ขาดทุนแล้วเขาชูอัยก็หันออกไปจากเขาและกล่าวว่าโอ้กลุ่มชนของฉันแท้จริงฉันได้ประกาศสารจากพระผู้อภิบาลของฉันแก่พวกเจ้าและฉันได้แนะนำแก่พวกเจ้าแล้วแล้วฉันจะเสียใจต่อกลุ่มชนที่ปฏิเสธอย่างไรและแล้วการลงโทษที่แสนจะเจ็บปวดเสียงกัมปนาทก็ได้ทำลายบรรดาชาวอัยกะฮฺผู้ที่ปฏิเสธและต่อต้านท่านนบีชุอัยบ์อะลัยฮิสสลามต่อต้านการศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการลงโทษนี้คือขั้นเด็ดขาดสุดท้ายที่พระองค์อัลลอฮฺจะทรงลงโทษต่อผู้อธรรมทั้งหลายในแผ่นดิน นี่คือหลักฐานอันชัดแจ้งที่ระบุไว้ในคัมภีร์ quran เกี่ยวกับประชาชาติของท่านนบีชุอัยบ์อะลัยฮิสสลามและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของประวัตินบีที่สำคัญของอิสลามคนหนึ่งนะครับแล้วพบกันใหม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อิสลามประวัตินบีที่มาของชาวมุสลิมและอยากฝากพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับช่วยแสดงความคิดเห็นและเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเราญะซากัลลอฮ์สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์